สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้มาทำอะไรง่ายๆ ตามสไตล์ป้ากันดีกว่า นั่นก็คือแหนมผัดไข่หรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าคั่วจิ๊นส้มเจ้า คั่วจิ๊นส้ม คั่วจิ๊นส้มนะเจ้า ไม่มีอะไรมากเลยเมนูนี้นะคะ แหนมผัดไข่ใช่ไหม ก็ต้องมีแหนม มีแหนมนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ มีแค่นี้เองอะ่ะ ไม่มีอะไรมากเลยจริงๆนะ เราก็สับกระเทียมนะคะ แล้วก็ยีแหนมเนาะ แล้วก็ไปหั่นหอมหัวใหญ่แป๊บเดียวเห็นไหม ไว ไวเหมือนโกหกเลย เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่ไก่ด้วยจ้ะ ไข่ไก่2ฟองนะคะทุกคน และสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ใส่กัน แต่เมนูนี้ป้าจะใส่นะ นั่นก็คือ แทนแทน ผักกวางตุ้งนั่นเอง <laughs> รูเยอะนะ รูเยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าผักนี้ปลอดสารแน่นอน จริงไหมล่ะ ท่านผู้ชม นะ คนอื่นเขาไม่ใส่กันนะเมนูนี้ แต่ป้าใส่อ่ะ อร่อย อร่อย ลองไปใส่ดูนะคะ เราก็จะไปหั่นผักก่อนนะ แป๊บหนึ่ง แชวบ นี่ <laughs> เร็วไหมล่ะ หั่นประมาณนี้นะ แล้วแต่ชอบหั่นเล็กหั่นใหญ่ได้เลย ไม่ว่ากันนะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลย มีไม่กี่อย่างเองน่ะ ดูสิ มีแหนม มีกระเทียม มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ที่เป็นผงๆโรยนั่นก็คือตัวช่วยของป้านิดนึง นิดนึง ผงปรุงรสหมูนะคะ นิดนึง สาเหตุที่โรยเอาไว้ก่อนไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเวลาผัดแหนมเนี่ย มันจะต้องอย่างรวดเร็วมากๆเลยช้าไม่ได้นะคะ ไข่ก็ตอกเตรียมใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้ ทุกอย่างเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะทุกคน พร้อมเลยค่ะ เพราะมันจะต้องรวดเร็วมากเลย นี่ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะ ให้หอมก่อน ถ้าเราไม่ปรุงอะไรไว้เรียบร้อยก่อนนะ ไม่เตรียมไว้อย่างตะกี้นี่นะ มันจะไม่ทันการนะคะ อย่างนี้เลย ผัดกระเทียมพอหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ผัดผัดผัดให้หอมหัวใหญ่ สลดลงไปสักนิดนึงนะ สลดสลดนิ่มๆสักหน่อยนึง ความหวานของหอมของ <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว ความหวานของหอมหัวใหญ่ก็จะออกมานะคะ ให้นิ่มๆสักนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อ่ะ ดูพอมีกลิ่นตอนนี้หอมมากเลย เขาชื่อว่าหอมนี่มันหอมจริงๆนะ ไม่รู้สิใครจะว่าหอมนี่มีกลิ่นเหม็น ไม่ใช่หอม หอมก็คือหอม แล้วเราก็ใส่แหนมลงไปเลยค่ะ เวลาใส่แหนม แหนมเนี่ยดิบๆก็ทานได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าใส่ไปแล้วผัดนานๆเนี่ยมันจะแข็งนะทุกคน ให้ผัดนิดเดียวก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องนานเลยนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยเป็นสาเหตุว่าทำไมป้าต้องโรยผงปรุงรสไว้ก่อน แล้วก็แยกตรงกลางเขาออก เอาไข่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วไข่นี่นะ เวลาใส่ลงไป ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากนะคะ ไข่เนี่ย อย่าไปยุ่งกับเขามาก เขี่ยเบาๆก็พอ เขี่ยเบาๆก็พอ เพราะว่าไม่งั้นจะคาวนะคะ แล้วก็เอาแหนมกลบๆแบบเนี้ย คือประมาณว่าขอแค่เขาสัมผัสกับความร้อนของกระทะแค่นั้น แล้วก็กลับด้านให้เขาได้สัมผัสกับความร้อนอย่างทั่วถึงกัน เข้าใจไหมคะ อย่างนี้นะทุกคน เขี่ยเขี่ยเขี่ยกลับไปกลับมา ไม่ต้องเอาหลิวผัดชุบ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 แบบนั้นไม่ต้องเลยนะคะ มันจะไม่อร่อยเนี่ย เขี่ยเขี่ยแค่นี้ก็พอละ เท่านี้แหละ เป็นอันเสร็จพิธี แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกผัก ผักก็จะสลดง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ทานได้แล้วนะ แต่ขอเขี่ยๆสักนิดนึงนะ ที่ติดกระทะไม่ต้องห่วงค่ะ อันนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย จบละ เรียบร้อย เร็วไหมล่ะ นี่ไง มาค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือแหนมผัดไข่ น่ากินไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ